สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้าเมื่อนี้กลับมาชม สวนชมไร่ชมนา ชม ขอไก่ขอไก่เพิ่น นี่เพิ่นเลี้ยงไก่ได้ เลี้ยงไก่ไปนาอันนี้คือสระสระปลา อันนี้ค้ามักถั่ว ค้ามักถั่วสันค้างผักบวบ ค้างผักบวบกระดอกกระว่าค้างผักบัว <laughs> ข้างมักบวบ โอ้อันนี้เป็นดกขนาดเลยเลย ตัวนี้ดกขนาดสามสี่ลูก นี่ดกมาก ดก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  ดกดกดก เป็นแล้ว โอ้อันนั้นกระหมังใหญ่ๆอ่ะมักบวบพันอย่าง คือพันแบบนี้ อ้าว ไก่จ้า ขี้ไก่ ถือผักถือมีก็งามนะคุณ กำลังเป็นดอก อันนี้คือสระสระสำหรับไก่สำหรับเป็ดเนาะเป็ดเพิ่นลงรอยเป็ดเพิ่นมีอยู่บ่เป็ด เออเออ มดแดงครับ มดงดงามมดสละงามหลายหลาย ดูดิ น่ามักบวบ คน คนปลูกกับฝีมือเนาะ ดูดิ ปลูกกับฝีมือเลยดูดิ คนปลูกกับฝีมือ ฝีมือมากๆ เอ้าหมักแตงหมักถั่ว หมักบวบพันธุ์อย่าง ค้างมันหายคักขนาด ไปค้างหายอย่างคักเลย ทางเพื่อคือ มีพริกมีมะเขือ บ่อเลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ด เป็ดลงร่องรอย ก็มีปลาพร้อม อันนี้คือนา นาอยู่ดอนนาอยู่ป่า โคกหนองนา ต้นไผ่มันก็เอามาปลูกนะ ไผ่กิมซุงก็มี เดี๋ยว ค้าง ค้างหมักถั่วค้างหมัก บวบค้างหมักถั่วสันบอก ค้างหมักบวบ มะฮุ่งกระดกดก มีครบทุกอย่าง
เขาเอ็กขนมขาย
อันนี้พริก เก็บพริก เก็บพริกไปขายแล้ว
เดี๋ยวพริกอะถ่ายเลย
เก็บพริกไปขาย
แม่บ้านพอเพียงค่ะ
แม่บ้านพอเพียง
อืม
มีทุกอย่าง มักซีดากำลังสิเป็น มักพริกโอ้ย โอ้มักอันมะกอก มะกอกก็มีแล้วกินสม ผักชะอม เอามาหุงอันนั้นอันนี้มาหุงอันนี้ มะม่วง ย่างค่ะ อันนี้มะฮุ่งดำ หุ่งแขกดำบ่ มะม่วงพันธุ์ใด
อันนี้สามฤดูค่ะ
สามฤดู โอ้
เดี๋ยวจะพาไปชมไก่ไข่นะ
ยางนาก็มี เป็นละ ใหญ่ละยางนา น้ำนอง น้ำคลอง น้ำไหล น้ำหลัง อันนั้นต้นมะกอกบ่
อืม
ต้นมะกอก เอามาแล้ว มาแล้ว
มีตัง
มีตัง มีตังมาแล้ว มีตัง
มีตังเอ้ย
มีตัง มีตัง เอาเอาไปหยังคือมาหาบ่านี้ เอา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 
เออพิศวาสอย่างเพิ่น
เอาเป็นหยังบ่านี้
เพิ่นมักนะหัน
โอ้ดิ จะเอ เป็นน้ำแท้บ่านี้ <laughs> มีตังว่ะสัน น้องมีตัง น้องมีตัง
มีตังถุงเงินแล่นเลยได
ถุงเงิน ถุงเงินบ่อันนี้
อืม
ผู้ใดน้ำก้นเลยถุงเงินผู้ใด ถุงเงิน <laughs> คืออ้วนแท้ ลางจนแอนทะเล เออจนย่างยากพูนะ
กินเบิดอยู่บ่หาองุ่นนะฮะ
อืมบ่กินบ่องุ่นนะ กินองุ่นผู้ใดติ
เจ้ายังแขนจอยเจ้าอยู่เพิ่งบ่
ผู้ใดผู้ใด น้ำก้นขนาดเลยโอ้
จอย
อันนี้ไก่อะไรเนี่ย ตุ๊กตาเหรอ ไก่ตุ๊กตา เอาก็ยืนสังรองสังแรงอยู่ ยืนสังรองสังแรงอยู่ ไก่ตุ๊กตา เงินไก่ เงินไก่ขั้นใดไก่
บวบไปขาย
มันขั้นใดไก่พอดี
วันนี้จะเก็บบวบไปขายนะคะ บวบยักษ์นะคะอันนี้น่ะ
โอ้บวกบวบบวบยักษ์
บวบยักษ์พันพันบวบยักษ์ค่ะ
โอ้เก็บบวกไปขายละ
อ่าพันบวบยักษ์นะมันจะ
บวกยักษ์
อันนี้เห็นไหมเนี่ย
โอ้สื่อ
ลูกมันจะเท่ากับแตงโมนี่แหละ
อืม นั่นแหละเหมือนแตงโม
ลูกมันจะเท่าแตงโม
บวก บวบ บวบยักษ์บวบบวกยักษ์
บวบบวบ
บวบ <laughs> บวบนะคะบวบ บวบบวบบวบ ตัดขายแล้ว เอามีตังกับอันอันนี้คือน้ำก้นแท้ เอาคือน้ำก้นแท้บัดนี้มีตังนี่
สงสัยที่
ย่างแอนทะเลทะเลไป ไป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  น้ำก้นได้นี่ พุ่นนะน้ำก้นพุ่นนะ เอาถอยหลังไปเลยไปเลย โอ้ย แอนทะเลทะเลไป อันนี้คือบรรยากาศเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมู ปลูกผัก ปลูกพริกมะเขือ ปลูก บวบ บรรยากาศท้องทุ่ง มีทุกอย่างในสวน อยู่ในสวนมีทุกอย่าง เป็ดก็มีโอ้เป็ด เป็ด โอ้พอดีไปหาคอไก่คอเป็ดละพ่อ
ตัวนี้ไว้ทำพันธุ์
ไว้ทำพันธุ์บวบ บวบลูกนี้ไว้ทำพันธุ์
อ่ะลูกนี้น่ารักมากเห็นไหมเนี่ยอันนี้กิน อันนี้กินได้
กินได้ อ่อนบ่เอาไปหนึ่งบ่เอาไปหนึ่งบ่ได้เลย
อ่อนไหม อ่าอ่อนเอาไปแกงอันนี้ลูกห้าบาทนะคะ
ห้าบาท
อันนี้ลูกห้าบาท
ลูกห้าบาท ลูกนี้ก็อ่อนๆ
เก็บลูกอ่อนๆ เก็บลูกที่แบบ
ใครเป็นคนปลูก
จะโน้นนี่ละปลูก
โอ้โห ปลูกเป็นหมากเนาะ
อ่า
มื้อเย็นนะคะ
ไอ้จ้ะ
เพราะว่าถ้ามื้อเย็นเนี่ยมันจะ ปลูกอะไรก็คืน ปลูกอะไรก็เป็นหมาก
อืม ตายบอก
โอ้ยต้นนี้คือหลายแท้
บอกโอ้มาดูแตงโม มันแก่นะ
คือแตงโมขนาดนี้
เห็นไหม
ดูดินี่ ดูดิ สามลูกเลย
บ้านนี้มีแต่ของแปลกๆ
อืมมีแต่ของแปลกๆ สวนตรงนี้มีแต่ของแปลกๆเลย
ลูกละห้าบาท
ลูกละห้าบาทพูดได้ อันนี้กำลังจะอ่อนอ่อน อ่อนอ่อน โอ้ยอ่อนอ่อนนี่ พอดีคักขนาดเลยอ่อนๆย้อนก็อ่อนอ่อนพอดี
เดี๋ยวจะเอาปุ๋ยนะ
อ่อนอ่อนสวยสวย
ลูกนี้น่าจะแตก
กำลังจะเป็นดอกก็เยอะแยะ
แต่ลูกนี้แตก
ดอกเยอะแยะ
เมื่อวานนี้ก็เก็บวันนี้ก็เก็บ
เก็บทุกวัน
อืม
เก็บพริกมะเขือ บวบ ปุ๋ยคอกใส่ ปุ๋ยขี้เป็ดขี้ไก่นี่แหละ ขี้เป็ดขี้ไก่ก็มี